กาฬสินธุ์ นายอำเภอนำส่วนราชการและจิตอาสาสร้างบ้านมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้วันที่ 23 สิงหาคม 2566 ที่บ้านเลขที่ 94 บ้านโคกเจริญหมู่ที่ 3 ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์ ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงศักดิ์ วีระศิริ ผู้กำกับการสภ.หนองกุงศรี นางอารีปังศรี ท้องถิ่นอำเภอ นายสุภชัยสุริฉาย ปลัดอำเภอ นายสมหมายอุ่นทยา นายกเทศมนตรีตำบลคำก้าว นายสมบูรณ์นาสาธร ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านโคกเจริญ ได้ร่วมพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ ให้กับครอบครัวนางเจียงสอนบัวใหญ่ ซึ่งเป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจน และสภาพที่อยู่อาศัยที่ชำรุดทรุดโทรม ทั้งนี้ด้วยการร่วมมือประสานจากทุกภาคส่วน จัดหางบประมาณเพื่อทำการปรับปรุงถมพื้นบ้าน และซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อให้เกิดความมั่นคงถาวร นายสมหมายอุ่นทยา นายกเทศมนตรีตำบลคำก้าวกล่าวว่า ในการซ่อมแซมและปรับปรุงบ้านให้สำหรับผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ด้อยโอกาสในครั้งนี้ เพราะบ้านของนางเจียงสอนบัวใหญ่ มีปัญหาเรื่องสภาพบ้าน และที่อยู่อาศัยที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่มั่นคงแข็งแรง ไม่เหมาะกับการพักอาศัย การดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขและปลอดภัย เบื้องต้นการใช้งบประมาณในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากการขับเคลื่อนโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการของอำเภอหนองกุงศรีจำนวน 60,000 บาท เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน เพราะครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยมานาน สภาพตัวบ้านก็ทรุดโทรมตามสภาพในเชิงประจักษ์และชาวบ้านโคกเจริญ จึงได้ร่วมกันบริจาคแรงงานแรงทรัพย์ ในรูปแบบของจิตอาสา ร่วมกันมาช่วยซ่อมแซมปรับปรุงบ้านจนแล้วเสร็จ ในส่วนของทางเทศบาลตำบลคำก้าวก็ได้นำเจ้าหน้าที่มาจัดทำบ่อเลี้ยงปลาไว้พยุงช่วยในการดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข นายจารุวัฒน์ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรีกล่าวว่าสำหรับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่ได้ออกมาร่วมด้วยช่วยเหลือกันในครั้งนี้เป็นการเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย เป็นโครงการต่อเนื่องจากการที่ทางอำเภอได้นำเยาวชนลูกหลานของครอบครัวนี้และอีกหลายๆครอบครัวเข้ามาอบรมในค่ายฟื้นฟูสำหรับผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดขณะเดียวกันก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงสำรวจพื้นที่หาข้อมูลของแต่ละครอบครัวและปัญหาต่างๆถึงความเป็นอยู่เพื่อที่จะได้หาวิธีช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดจนทราบว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีปัญหาจนเกือบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เด็กสองคนขาดพ่อแม่ต้องอยู่กับคุณยายที่ไม่มีรายได้ทางอำเภอจึงใช้งบประมาณดำเนินการส่วนหนึ่งเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านและทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลคำเก้าก็ได้จัดทำอาชีพเสริมด้วยการทำบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็กให้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนและในส่วนของผู้นำชุมชนและชาวบ้านที่เสียสละแรงกายออกมาร่วมด้วยช่วยกันในรูปจิตอาสาปรับปรุงพื้นที่บริเวณบ้านให้เป็นที่น่าอยู่น่าอาศัยเพราะต้องการเห็นความพัฒนาที่ยั่งยืนในการร่วมมือบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยกันดูแลให้กำลังใจคนในครอบครัวและสังคมรอบข้างว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไป
อยู่ดีใจที่สุดเลยที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดมาจั่งซี้ก็ถือว่าบุญหลายสาธุ
เป็นยังไงเฮือนปูกระเบื้องไป
เพิ่นนั่น ปูแล้ว
ปูกระเบื้องพร้อม
อ๋อ
เฮ็ดไปผู้ใหญ่บ้านนายกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่นายก
ฝาผนังกับมันคง
เฮ็ดเบิดแหละค่ะเฮ็ดเบิดแหละ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณผู้ใดเนี่ย
ท่านนายอำเภอ
เออ
ขอบคุณทีมงานทุกๆคนล่ะจ้ะ
เออ
บูรณาการร่วมกันครับในการทำงานโดยอำเภอเองเนี่ยก็มีงบประมาณ ส่วนหนึ่งในเรื่องของการใช้งบบูรณาการ นะครับเข้ามาในการซ่อมแซมบ้านในส่วนของทางท่านนายกเทศมนตรีก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งในการที่ จะทำนะครับอาชีพเสริมให้กับในส่วนของครัวเรือน ก็เป็นไปตามความประสงค์ของทางนะครับคุณยายแล้วก็หลานว่าถ้าหากว่าจะต้องมีการสร้างงานสร้างอาชีพตรงนี้ท่านมีความประสงค์อะไรยังไงท่านก็ ให้สนับสนุนโดยท่านนายกคำข้าวนะครับในส่วนของทางท่านผู้ใหญ่บ้านก็ ออกมานะครับเป็นในส่วนของแรงงานจิตอาสานะครับมาปรับปรุงบ้านให้แล้วก็มาช่วยกันนะครับการปรับพื้นที่ ก็เป็นโครงการที่เราอยากจะเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับโดยการร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะเอาครัวเรือนเนี่ยนะครับที่เราได้เห็นว่าเป็นครัวเรือน ที่สามารถพัฒนาได้เนี่ยนะครับได้เข้ามาดำเนินการให้ เป็นครัวเรือนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้ลูกหลานที่นะครับยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็มีความนะครับประเมินแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองได้นะครับ เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับได้อย่างยั่งยืนตรงนี้ก็เอามา พัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพก็เป็นครัวเรือนตัวอย่างนะครับที่เราคาดหวังว่า ในการขยายผลในพื้นที่ของอำเภอหนองกุงศรีอีก
ข่าว News24 กาฬสินธุ์สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวอนงนาสาธรรายงาน